สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมมีสาระดีๆน่ารู้มาฝากเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผม เอส ซี ทิวากรนะครับผมวันนี้จะมา เออสอนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมกับหน้าจอของ Isuzu นะครับผมและก็การสะท้อนหน้าจอนั่นเองนะครับผมปะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมว่าขั้นตอนการเชื่อมต่อนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับผมพอเราไขกุญแจเข้ามานะครับหน้าจอของเราก็จะเริ่มทำงานนะครับผมตัวนี้จะขึ้นนะครับผมเป็นเมนูมาให้นะครับผมเราก็กดที่ตกลงไปก่อนนะครับผมอันดับแรกพอกดที่ตกลงเสร็จปุ๊บเราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมจากโทรศัพท์เครื่องนี้เข้ากับตัวหน้าจอนะครับผมอันดับแรกเลยมากดที่ ปุ่มบลูทูธตัวนี้ นะครับแล้วก็กดเปิด เราก็มากดที่ ตัวหน้าจอด้วยนะครับผมแล้วก็กดคำว่า บลูทูธพอกดคำว่าบลูทูธเสร็จเรียบร้อยนะครับมากดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับผมเสร็จแล้วก็ค้นหาอุปกรณ์นะครับผมอ่าอันนี้มันจะขึ้นมาว่าขั้นตอนดังกล่าวอาจหยุดการเชื่อมต่อบลูทูธดำเนินการต่อหรือไม่ให้เรากดคำว่า ใช่นะครับผมพอกดคำว่าใช่เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นชื่อบลูทูธที่เราตั้งเอาไว้ในโทรศัพท์นะครับผมเราก็กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็กดตกลงนะครับผมแล้วก็กดจับคู่ที่โทรศัพท์ของเราด้วย อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะขึ้นว่าการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นเรากดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเสร็จแล้วก็มากดคำว่าอนุญาตที่มือถือของเราด้วย นะครับทีนี้พอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับผมเราจะ เปิดเพลงนะครับผมฟังผ่าน YouTube เราสามารถเปิดได้เลยนะครับเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมเราจะเล่นเพลงที่กำลังเปิดอยู่นี้ให้ ดังที่ตัวรถนะครับผม อ่าอันนี้มาแล้วนะครับผมพอเข้าเชื่อมต่อมาเรียบร้อยนะครับผมเราก็สามารถกดเพิ่มเสียงที่โทรศัพท์ได้เลย หรือกดเพิ่มที่ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ได้เลยนะครับ เปิดเสียงปิดเสียงผ่าน พวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้ทีนี้เนี่ยพอเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอยากจะยกหน้าจอมือถือของเราหรือว่าอยากจะดูรูปนะครับผมจากมือถือเนี่ยให้ขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอนะครับเราก็เลื่อนโทรศัพท์ของเรามาที่โหมด Smart View นะครับผมตัวนี้ แล้วตัวนี้เราก็กดหน้าหลักนะครับผมแล้วก็กดที่ปุ่ม ตัวนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ต่อด้วยปุ่ม อ่ะต่อด้วยเมนูมิราคัตนะครับผม เสร็จแล้วก็กด ที่ Car Audio นะครับแล้วก็กด เริ่มเล่นตอนนี้ แล้วเราก็มากดตกลงที่ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดยินยอมอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้หน้าจอของเรามาแล้วครับผมที่ หน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับผมมาแล้วที่หน้าจอของตัวรถนะครับ ทีนี้เราก็กดเล่นในปกติอ่ะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนหน้าจอนะครับผมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่ม นี้และก็จะขึ้นที่หน้าจอหลักเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมอันนี้เราสามารถกดเลือกเพลงผ่านหน้าจอทัชสกรีนของเราได้เลยนะครับผม อ่าครับผม แต่ตัวนี้นะครับผมเราจะดูรูปได้ก็ต่อเมื่อรถจอดนิ่งนะครับผมแล้วเมื่อใดก็ตามนะครับผมถ้าเราเอาเบรกมือลงนะครับ ภาพที่หน้าจอของตัวรถจะดับทันที ตัวนี้เราจะ save เรื่องความปลอดภัยของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผมครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชมแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมสามารถทักหรือว่าเม้นเข้ามาได้ที่ช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Isuzu บางละมุงนะครับผมช่องทางติดตามก็ทางช่อง YouTube Isuzu บางละมุงเช่นเดียวกัน และก็แฟนเพจนะครับผม Isuzu บางละมุงนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ